ปวดท้องบ่อยขนาดเนี้ย สังเกตตัวเองดีๆนะ ไม่งั้นมีสิทธิ์แอดมิดแน่ สังเกตง่ายๆ แค่แบ่งท้องเป็น เก้า ช่อง ช่องที่ หนึ่ง ใต้ชายโครงขวา ตรงกับตับและถุงน้ำดี ถ้ากดแล้วมีก้อนแข็ง ตัวเหลือง ตับและถุงน้ำดีอาจบกพร่อง ถ้าปวดมากควรรีบพบแพทย์ ช่องที่ สอง ใต้ลิ้นปี่ แถวนี้เป็นกระเพาะอาหาร ตับอ่อน ถ้าปวดบวกเจ็บและแน่นหน้าอก ปวดบ่อยตอนหิวหรืออิ่ม ปวดรุนแรงพร้อมอาเจียน คลำเจอก้อนเนื้อหรืออืดแน่นท้องเป็นเวลานาน ต้องรีบไปหาหมอนะ ช่องที่ สาม ชายโครงซ้าย ตรงนี้จะเป็นม้าม ปวดเมื่อไหร่รีบหาหมอดีกว่า ช่องที่ สี่ และ หก บั้นเอวซ้ายและขวา ตรงกับท่อไตลำไส้ใหญ่ ถ้ารู้สึกปวดเอว มีปัสสาวะเป็นเลือด ปวดมากจนเหงื่อออก ปวดร่วมกับปวดหลัง มีไข้ หนาวสั่น ปัสสาวะขุ่น ควรไปหาหมอ ช่องที่ ห้า รอบสะดือ ตรงกับลำไส้เล็ก มักมีอาการปวดบิด ถ่ายเหลว หากกดแล้วปวดมากอาจจะเป็นไส้ติ่งอักเสบ ไปหาหมอให้ไวเลย ช่องที่ เจ็ด ท้องน้อยขวา เป็นตำแหน่งไส้ติ่ง ท่อไต ปากมดลูก และรังไข่ขวา ถ้าเราปวดเกร็งเป็นระยะ ร้าวแถวต้นขา ปวดเสียด กดแล้วเจ็บมาก มีไข้สูง และมีตกขาว หรือคลำเจอก้อนเนื้อ ต้องไปหาหมอเช่นกัน ช่องที่ แปด ท้องน้อย ตำแหน่งกระเพาะปัสสาวะและมดลูก ถ้าปวดและปัสสาวะกระปริดกระปรอย ปวดท้องน้อย มีไข้สูง ตกขาวมีกลิ่น ปวดเกร็งเวลามีประจำเดือน ปวดเรื้อรัง แนะนำให้หาหมอดีที่สุด ช่องที่ เก้า ท้องน้อยซ้าย ตรงนี้คือปีกมดลูกและท่อไต รังไข่ด้านซ้าย ลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย ถ้าปวดเกร็งเป็นระยะ ร้าวมาที่ต้นขา มีไข้ หนาวสั่น และมีตกขาว ปวดและถ่ายอุจจาระผิดปกติ คลำพบก้อนและท้องผูกเป็นประจำ อุจจาระมีมูกปนเลือด ท้องผูกสลับกับท้องเสีย อาการเข้าข่ายเหล่านี้ให้พบหมอเพื่อหาสาเหตุด่วนๆ ทีนี้ก็รู้แล้วว่าปวดตรงไหนอันตราย อย่าลืมสังเกตตัวเองดีๆ ถ้าผิดปกติให้รีบไปหาหมอเลยนะคะ
เพราะสุขภาพที่ดีของคุณคือเป้าหมายของเรา